ผลรวมชื่อ 25 นะคะ ส่งผลอย่างไรนะคะ ต่อเจ้าของชื่อนะคะ คู่เลข 25 นะคะ ก็เหมือนเป็นคู่ถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะเป็นทั้งคู่ธาตุนะคะ แล้วก็เป็นทั้งคู่ศัตรูด้วยเหมือนกัน คู่ธาตุดินแล้วก็เป็นคู่ศัตรูนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครที่มีผลรวม 25 เนี่ย ก็จะหนุนนำดาวพฤหัสเนี่ยจะหนุนนำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สามารถตั้งตัวได้ แต่อาจจะยังไม่ยั่งยืนถาวรนะเนื่องจากมันก็เป็นคู่ศัตรูด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ลักษณะนิสัยเขาจะเป็นคนชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เข้ากับผู้ใหญ่ได้นะคะ หาเงินเก่ง สุขุมรอบคอบ มั่งมีสีสุขนะคะ ถ้าฐานะมั่นคง มีทรัพย์สินเงินทองไม่ลำบากนะคะ ดวงความรักดูเผินๆแล้วชีวิตน่าจะประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ ข้อเสียนะคะ เวลาจะทำอะไรเนี่ย กว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะต้องผ่านอุปสรรค แล้วก็เหน็ดเหนื่อยมานะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ชีวิตมักจะต้องเจอกับอุปสรรคอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า2บวก5มันได้เท่ากับ7นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคอับโชคนะคะ มีปัญหาที่ต้องแก้อยู่ตลอดเวลา เรื่องคู่ก็มักจะมีปัญหาเหมือนกันนะ ความคิดเห็นไม่ค่อยจะตรงกัน อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเลข 25 นี่ก็ข้อเสียมากกว่าข้อดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน EP หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วยสำหรับวันนี้